เอาตรงเนี้ย นู่นไงเห็น สั่นทาง
สั่นแล้วเนี่ย
สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด คลิปนี้นะครับเป็นคลิปล่าทางรถไฟสายมรณะ
ครับ
คลิปนี้อยู่หน้าถ้ำนิเกะ นะครับหน้าถ้ำนิเกะหมายถึงว่าอยู่ที่หมู่บ้านหนองปงดง
ครับผม
นะครับ ถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำนิเกะนะครับหรือว่าถ้ำนิเทะนะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าถ้ำนิเกะนะครับ ทางเส้นนี้นะครับเส้นนี้สหายครับ เลี้ยวโค้งตรงนี้ไปต่อกันที่ค่ายชายแดน
ไปต่อที่ค่ายชายแดนครับ
ไปต่อเชื่อมกับค่ายชายแดนที่คลิปเมื่อที่ลุงเตี้ยทำไว้คลิปที่แล้วเนาะ
ให้
ค่ายชายแดนก็โค้งมานี่เลยน้องเปิ่ง
ครับผม
โค้งออกมาเนี่ยมาโค้งมานี่แหละมาทะลุมาหนองปงดง
ครับผม
เนี่ยแล้วก็มานี่แหละยาวยาวยาวเส้นนี้จะตียาวข้ามแม่น้ำลันตีเนาะ
ครับพี่
ข้ามแม่น้ำลันตีไปนู่นเลยเขาช่องขุดเขา
ครับพี่เตี้ยชี้หน่อยครับ
ช่องขุดเขา
ซอกนู่นเลยนะครับ
นู่นเลยนะตรงไอ้ภูเขาตรงกลางเนี่ย
ครับผม
ตรงกลางต้นไม้แห้งนั่นแหละไปนู่นเลยครับทะลุไปนู่นเลย ที่โคล่งป้อมปียาวไปนู่นเลยครับผมนะ
ครับผม
แล้วก็ไอ้เส้นที่โค้งเข้าไปทางหน้าถ้ำเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเส้น ซ่อมบำรุง ประเภทซ่อมบำรุงหรือจะเอาโบกี้อะไรสักอย่างเข้าไปซ่อมเพราะว่าเป็นอู่ซ่อมที่จะเป็นทางแยกสองเส้น
ครับพี่
คู่ขนานไปใช่ไหม
ครับ
เส้นนี้ไปเมืองเส้นนี้ไปจังหวัดกาญจนบุรีเลยไปแม่น้ำแคว
ครับ ครับ
เส้นนี้เลี้ยวเข้าไปนู่นเข้าไปทางถ้ำ
ทางถ้ำนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ใหญ่เป็น สถานีรถไฟของญี่ปุ่น ตอนที่บุกเข้าไปตีพม่า
ครับ
เนาะเข้าไปตีเมียนมาก็เป็นสถานีรถไฟใหญ่ จะเป็นการซ่อมเครื่องหรือซ่อมบำรุงอะไรสักอย่าง เนี่ยเป็นทางแยกเข้าไปหน้าถ้ำ
ครับพี่
จากนั้นถ้าเกิดว่าหญ้าโล่งนะ เราจะมองเห็นอีกเส้นหนึ่งลากไปทางนู้น ลากข้ามไปเชื่อมกับไปทางที่จะไปไอ้กาญจนบุรีนี่แหละ
ครับพี่
ถ้าเกิดว่าโอกาสหน้านะถ้ามันโล่งดีๆแล้วมองเห็นเป็นแบบรูปร่างหมดเลยลุงเตี้ยจะมาถ่ายรูปเก็บไว้จะทำอีกสักคลิปหนึ่งให้สหายได้ดู
ครับ
แบบชัดเจน
ครับ
อันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง สงครามโลกสู่สหายฟังเรื่องในประวัติศาสตร์ที่หมู่บ้านหนองปองโด่งที่ถ้ำนิเกะนี่เป็นอย่างไรใช่ไหมน้องเปิ่ง
ครับพี่
อันนี้ที่เราเห็นรอยนี้นะครับรอยเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยไม่บ่แมนบวกควายเด้อ อันนี้หลุมระเบิดครับ
<laughs> หลุมระเบิดหลุมระเบิดไม่ใช่ที่ควายเขามานอนเล่นไม่ใช่
หลุมระเบิด ไม่ใช่ไม่ใช่งัวควายมานอนเล่นไม่ใช่ครับ
ครับ
แต่ตัวนี้มานอนแล้วล่ะ
มานอนแล้ว
แต่สมัยสงครามโลกเป็นหลุมระเบิด ตะลัมมนู
ครับผม
ที่ทหารอังกฤษหรืออะไรไม่ทราบนะที่ว่าทิ้งระเบิดลงมาจะตัดทางรถไฟญี่ปุ่น ดูที่น้องเปิ่ง เนี่ยไล่เลยนะ
เป็นแรงเลย
คนแก่ที่ทันสงครามโลกเล่าให้ฟังว่า ท่านบอกว่าทิ้งระเบิดปล่อยลงมาเป็นแนวๆเลยนะ
โอ้โห
ตุ้ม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 ไปเลยเฮ้ย
ครับผม
เป็นอย่างนั้น ไมยราบยักษ์ เหมาะน่าดูเลยเนี่ย น้องเปิงตรงนี้จะถึงทางแยกละ
ครับพี่
เนี่ย
นี่เป็นทางแยกครับ
อันนี้แยกไปกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ไปสะพานแม่น้ำแควเนาะ
ครับผม
เส้นนี้จะแยกไปหนองหมองดงที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
ทางนี้นะครับ นี่คือหนองปักดง
เนี่ยเส้นนี้แม่นแล้ว
ทางนี้ไป
เส้นนี้จะไปกาญจนบุรีแยกไปเนี่ยเส้นหลักเลย
ครับพี่
เส้นนี้เส้นหลักปูดปูดปูดไปนู่นเลยโค้งไปนู่นเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ไปชนที่ค่ายชายแดนตรงนี้เลี้ยวโค้งตรงนี้นิดเดียวไล่เสเนี่ย
ครับ
ค่ายชายแดนโป๊ะเส้นนี้แยกไปถ้ำไปหน้าถ้ำเลยหน้าถ้ำนิเกะที่เรียกว่าถ้ำนิเกะแล้วก็
ครับผม ส่วนเส้นนี้นะครับนี่
เนี่ยเส้นนี้เนี่ยเป็นแยกรางตรงเนี้ยเข้าไปนู่น
แยกรางนี้เข้าไปนี่
เห็นชัดเนาะ
ครับ
เข้าไปถ้ำนิเกะนู่นเลยเข้าไปเก็บอะไรสักอย่างในถ้ำเพราะว่ามันเป็นในอู่ซ่อมพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ครับ
ของญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ที่เห็นหลุมนี่ว่าแมนบวกควายเด้อพี่น้องหลุมระเบิดครับ
หลุมระเบิด
หลุมระเบิด
มันพยายามจะระเบิดรางรถไฟครับพี่
ตัดทางรถไฟ
ครับ
แต่มันไม่โดนสัก
ไม่โดนนะฮะเนี่ยครับ
เนี่ยลงเนี่ยปึ้มปึ้มปึ้ม
ไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ คือนี่ร่องรอยครับสงครามครับ
รางลาดไปแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ยที่เป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ย
ครับผมนี่คือทางแยก
นั้นเลย
ฝั่งนี้คือทางแยกไป
อันนู้นแยกไปกาญจนบุรี
ครับผม
แยกไปไทรโยค
นู่นครับล่องนู่นเลยครับ
ใช่เลี้ยวไปหาภูเขานู่นเลยน้องเฟิงเนี่ยตามแนวสันไปเลย อันนี้รางนี้แยกมาแล้วแยกเข้าไปหน้าถ้ำเนี่ยดูรอยตะลัมมนู
โอ้โหเป็นชุดเลยเอ๊ะที่พี่บอกลงเป็นมะเขือพวงเลยฮะ
ใช่นี่ไงรอยหนึ่งแล้วก็นู่นอีกหลุมนี่หลุม
เนี่ยครับนี่คือรอยแหว่ง
บึ้มเนี่ยก็บึ้มอันนี้น่าจะบึ้มบึ้ม
บุ้ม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 ครับผม
เนี่ยรอยโอ้โหตัดทางไม่โดนสักดอกเลยดูดิเส้นนู้นไปกาญจนบุรีเส้นนี้หน้าถ้ำนิเกะอันนี้รอยหลุมระเบิดเนาะน้องเผิงเนาะแล้วก็ จุดนี้ซึ่งเป็นจุดสถานีใหญ่นะครับ สถานีใหญ่เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนาะน้องเผิงเนาะ
โอ้สถานีใหญ่ครับ <coughs> เยอะมากก็คือรางมันเยอะมากพี่
รางสลับซับซ้อนเลยครับ
ซับซ้อนเยอะมากครับ
รางเข้าไปรางตัดมาไปพักอะไรก็ไม่รู้รางตรงไปนู่นอีกแต่รางจะไม่ยาวนะ
ครับพี่
จะลากจะประมาณนั้น
นี่คือหลุมปรมาณู
นี่หลุมตะลัมมนูตะลัมมนูนี่เป็นระเบิดใหญ่ ไม่รู้หน่วยไหนนะที่ยิงล่าญี่ปุ่นตอนนั้นอะ ครับดูน้องเปิงดูร่องรอยที่เหลือนี่เห็นไหม
ครับพี่
ก้อนหินนี่เป็นก้อนหินแม่น้ำนะก้อนหินแม่น้ำที่เฉลยขนก้อนหินแม่น้ำลันตีนี่แหละครับขึ้นมาใส่ผสมไว้ ถ้าตรงไหนที่ไม่มีหินแม่น้ำเขาก็ทุบก้อนหินที่ระเบิดลงมาจากภูเขาประมาณนั้น
ครับพี่ ครับ
แล้วทางนู้นก็เป็น สะพานลันตี สะพานลันตีที่คนสังขะนะครับ สัญจรไปจังหวัดกาญจนบุรีครับสัญจรไปปัจจุบันเนาะ
ครับพี่ครับ
ที่มองเห็นเขาใหญ่นู่นก็เขตทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับบ้านกองมงคะเนาะทางนู้นทางตะวันออกเนาะ
ทุ่งใหญ่นเรศวร ครับ
กองคะทางนู้น แล้วก็ทางนี้ต้องเปิดเส้นทางที่เราจะข้ามไป ฝั่งที่โชคเนาะ
ครับพี่
ตรงนี้เรียกว่า ทางข้ามแม่น้ำลันตี ทางรถไฟสายมรณะเนาะ
ครับพี่
ข้ามแม่น้ำลันตีไปไทรโยค
ครับผม
ไปจังหวัดกาญจนบุรีไปยาวเลยทีเดียว
นี่ครับ
หลุมนู้นนะใช่เปิด
ครับ
ที่มีปลาที่นู้นบอก
ครับผม
เนี่ยหลุมเนี่ย
อืม
หลุมนี้หลุมตะลำมนูที่ ทหารอังกฤษทิ้งลงมา
ครับผม
ทิ้งลงมาใส่ทางรถไฟญี่ปุ่นมันไม่ตกทางมันตกข้าง
ครับพี่
คลิปเมื่อกี้นะครับต่อจากทางมาจากหนองประดงน้องเปิง
ครับพี่
ต่อจาก ถ้ำหนองประดงนะครับเส้น ทางรถไฟสายมรณะ อันนี้ลุงเตี้ย ได้ไล่ต่อมาจากค่ายชายแดนเก่าเนาะค่ายชายแดนเก่าคลิปเมื่อกี้นะฮะก่อนคลิปนี้นี่เป็นคลิปหน้าค่ายชายแดนเนาะ
ครับพี่
คลิปนี้เป็นช่วงนี้ช่วงใกล้ๆสามแยกบ้านผู้ใหญ่หนอม นะครับใกล้ๆสามแยกบ้านผู้ใหญ่หนอมเลยไปนี่ก็จะไปถึงในจุดที่เราไปทำคลิปที่แล้วตรงที่ มีต้นไผ่เรียงราย
ครับ
น้องเปิง
ทุ่งนา
ทุ่งนาผู้ใหญ่
ครับ
ทุ่งนาผู้ใหญ่หนอมนั้นมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ช่วงหนึ่งแล้วก็เลยมาก็มาช่วงนี้แหละครับสหายมาช่วงนี้ก็ช่วงขุดร่องอีกนะครับ ช่วงนี้ เป็นกลางทุ่งนาเก่านะกลางทุ่งนาเก่า นะครับกลางทุ่งนาเก่าก็เลยไปนี่ก็ขุดร่องอีกนิดหน่อยครับไปน้องเปิงไปดูตรงนู้นร่อง มันจะมีร่องหมอนรอยวางหมอนอยู่
รอยวางหมอนนะครับ
รอยหมอนรอยวางหมอนเป็นร่อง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 อยู่เลยน่าจะเหลืออยู่หลายร่องรอยลองไปนับดูเนาะ
ครับพี่
นิดนึงตรงนี้
ครับ
อ้อมหน่อย ต้นไม้พวกนี้เกิดหลังสงคราม นี่ช่วงนี้สหาย ไปดูนะครับไปดูกับลุงเตี้ยเนาะสหายแล้วครับ มีร่องรอย รอยวางหมอนรถไฟเนาะน้องเปิ่งเนาะ
ครับมีรอย
เป็นรอยอยู่เลยครับเดี๋ยวจะนับดูนะน้องเปิ่งลองนับดูว่ามีกี่หมอนที่เราจะเดินไปถึงตรงนู้นนะ
ครับ
ประมาณนะนู่นเลย ตั้งกันนู่นเลยครับ1 2 3 4 5
รอยเนี่ยรอยแหว่ง
นี่ร่องรอยนะพี่น้องนะ
ฮะ
เนี่ยนี่6หมอน7หมอนนะครับเนี่ยร่องรอยทั้งนั้นเลยครับที่ร่องเป็นเส้นเป็นเส้นนี้รอยวางหมอนรอยวางหมอนรถไฟ
ครับ
ตรงนี้ถือว่ามีร่องรอยที่ยังสวยงามอยู่ดีกว่าทุกที่
ยังชัด
นะยังชัดอยู่เป็นรอยร่องหมอนมาทางนี้น้องเปิ่ง
ครับ
เนี่ย นี่รอยหมอนล้วนๆเลยครับสาย
โอ้ยเฉพาะแค่ตรงนี้ก็หลายสิบเอ้ยเป็นเกือบ100หมอนแล้วพี่กว่าจะถึงนู่นอ่ะ
ไปถึงนู่นก็เป็นโอ้ <laughs> เนี่ยหมอน ห่างกันแค่นี้เองเนาะ
ครับพี่
เนี่ย ประมาณเมตรหนึ่ง โอ้เมตรหนึ่งเมตรต่อหมอน
ครับพี่
ต่อหมอนต่อ1 เมตรสหายเนี่ย1หมอนนะครับนี่ความยาวของหมอนนู่นเลยนะเปิ่งตรงก้อนหินก้อนนู้นความยาวของหมอน
ครับพี่
อยู่ที่บ้านเราก็ยาวขนาดนี้เห็นไหม
ครับผม
เนี่ย ความกว้างของหมอนเรียงประมาณ1 เมตรครับสหายครับเนี่ยต่อ1หมอนครับนะฮะเนี่ยจะมีร่องรอยเป็นวางเป็นที่เป็นที่เลย อ๋อกำลังปลูกมันด้วย <laughs> ต่อตรงนี้ นู่นไงเห็น สันทาง
สั่นเลย
เดินมาดูตรงนี้ก่อน
ครับ
อ๋อนู่นน่ะเหรอ โอเค ที่มีดอกเนี่ยเหรอ อ๋อโอเค เราไปดูตรงนู้นเนาะ เราไปดูตรงนู้น ไป ออกก่อนไม่ไหวร้อนเนี่ย เดี๋ยวเดิน โนนเนี่ย
ครับ
เนี่ยใช่โนนนี่แหละที่ยาวไปนู่นเลย เราจะไปไล่จากต้นไม้มาที่นี่
ครับ
ดูแล้วรกนะดูเลยช่วงนี้
รกครับ
นี่แหละเนี่ยโนนทางนั่นแหละเปิดน้องเปิดเนี่ย
ครับ
โนนทางยาวไปเลยต้นไม้นู่นเห็นไหม เนี่ยใช่ เราจะขึ้นเดินบนทางรถไฟ เนี่ย ยาวเลยมา มาแล้วสหาย เห็นไหมครับ นี่เลย ร่องรอยทางรถไฟ จะโค้งตรงนี้ นี่ตรงนี้ที่ถมดินเยอะมากดูดินี่จะไปต่อไปหนองปงโดง
หนองปักดองครับ
หนองปงโดง ไปถึงไปเชื่อมกับไอ้ค่ายชายแดน
ครับ
ค่ายชายแดนที่คลิปที่แล้ว ดูร่องรอยนี้ครับวันนี้มากับน้องเปิ่ง
ครับ
สองคนเนาะนี่ร่องรอยตรงนี้จะด้วนหน่อยเดียวตรงนู้นก็มีต่อไปแล้วต้นไม้นู่นเห็นไหมน้องเปิ่ง
ครับเอาไปต่อมาแล้ว
ตรงนู้นไปต่อมาเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้า
ครับน้องเปิ่งก็
ครับพี่
เส้นทางนี้นะอันนี้สุดไปแล้วเนาะ
สุดไปแล้วครับพี่
อันนี้สุดไปแล้วไปชนกันหน้าค่ายชายแดนเนาะ เรื่องราวของเส้นทางการสำรวจเส้นทางรถไฟสายมรณะของลุงเตี้ยนะครับช่วงระยะซองกาเลียถึง อะไรนะป้อมปีลิเจีย
ป้อมปีลิเจียครับ
ทางนู้นนะครับลุงเตี้ยจะไล่ให้หมดเลยนะครับเส้นทางที่เหลือไปถึงซานติวเซียตนะครับสำหรับคลิปไล่ล่าทางรถไฟวันนี้นะครับคลิปนี้ขอขอบพระคุณสหายรักทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
โอสุรไสครับสำบายดีสุปูสุคนพี่น้องเบงกลาบาครับเนี่ยอย่าลืมนะครับ เราจะไปล่ากันอีก ยังไม่ทันหมดเหลืออีกนิดหน่อยน้องเปิง
ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับผม